ณัฏฐ์ดูดวงเจาะชีวิต ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรให้ณัฏฐ์มาเจาะชีวิตคุณนะคะ ช่วงเวลาต่อจากนี้คุณอาจจะได้รู้คำตอบที่คุณอยากรู้มานานก็ได้เกี่ยวกับเรื่องของดวง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเจาะชีวิตคนที่เกิดในวันที่หนึ่งค่ะ ไม่ว่าคุณจะเกิดในเดือนไหนก็สามารถที่จะฟังได้และสามารถฟังได้ตลอดชีวิตเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลักษณะนิสัยของคุณพื้นดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้าง คนภายนอกมักจะมองคุณนะนะคะว่าคุณเป็นคนที่สดใสร่าเริงและมีความสุขกับเรื่องง่ายๆ จริงๆแล้วคนที่เกิดในวันที่หนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดื้อและมีทิฐิมานะของตัวเองพอสมควร เรียกได้ว่าอัตตาของตัวเองเนี่ยเยอะมากๆเลย ถ้าอยากได้อะไรแล้วก็ต้องได้ ถ้าคุณลงสนามแล้ว แน่นอนคนที่เกิดวันที่หนึ่ง สัญลักษณ์ก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าคุณก็คาดหวังว่าอยากที่จะชนะ แต่ใครจะไปรู้ล่ะคะว่า ลึกๆแล้วตัวคุณเป็นคนที่แอบเครียดเหมือนกัน แต่ว่า part นี้ของคุณนะคะ คุณมักจะไม่ค่อยให้ใครได้เห็นหรอก คนที่จะได้เห็นความอ่อนแอหรือว่าจุดด้อยของคุณหรือว่าอารมณ์ที่มันหวั่นไหวง่ายของคุณนะคะ ก็ต้องเป็นคนที่คุณไว้ใจได้หรือว่าสนิทมากๆจริงๆ ไม่อย่างนั้นน้อยคนมากๆที่จะเห็นคุณมีอารมณ์แบบนี้ คุณเป็นคนที่มีหัวการค้ามากพอสมควรนะคะ คิดอะไรเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้ หรือว่าคิดอะไรก็สามารถทำเงินทำทองได้ ขึ้นอยู่กับที่คุณจะทำหรือเปล่า คุณมักจะเห็นโอกาสหรือว่าเห็นอะไรบางอย่าง ไม่เหมือนคนอื่นเขาเสมอๆ อันนี้คือจุดเด่นของคุณและเป็นข้อดีของคนที่เกิดในวันที่หนึ่งเลยนะคะคุณเป็นคนที่รักใครรักจริง แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นคนขี้หึงคนนึงเลย อีกอย่างนึงนะคะ ในเรื่องของคำพูดของคุณ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดได้ เรียกได้ว่าวาจาเชื่อดเฉือนน้ำใจเลยทีเดียว พูดตรงค่ะ พูดแรง ถ้าอยากจะพูดนะ อืม โดยเฉพาะกับอาการหึงของคุณมักจะแสดงออกมากับคำพูด คือพูดยังไงให้กับแฟนคุณหรือว่าคู่รักของคุณนะคะ เจ็บช้ำมากที่สุด สำนึกผิดให้ได้มากที่สุด ริอาจมาต่อกรกับคนที่เกิดในวันที่หนึ่งหรอ แบบนี้เลย อันนี้คือถือว่าเป็นจุดเด่นของคุณก็ได้เหมือนกันนะคะ คุณเป็นคนที่รักใครรักจริง แล้วก็ค่อนข้างที่จะซื่อสัตย์ แล้วก็ลุ่มหลงในเรื่องของความรักอย่างที่บอกไปทีนี้เรามาดูจุดอ่อนของคุณกันบ้างดีกว่าค่ะ แน่นอนว่าทุกๆคนมีจุดอ่อนกันหมดนะคะ จุดอ่อนของคนที่เกิดในวันที่หนึ่งค่ะ คืออะไร สิ่งแรกเลยนะคะ จุดอ่อนของคุณก็คือบางครั้งคุณเห็นผลประโยชน์ของตัวเองมาก่อน หรือคิดอะไรมักจะคิดในเรื่องของผลประโยชน์ ตลอดเสมอ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม คือมันก็ไม่ได้ผิดอะนะคะ สมมุติว่าคุณเป็นพ่อค้า คุณเป็นนักธุรกิจ แน่นอนว่าคุณก็ต้องเล็งหน เล็งเห็น ผลกำไรขาดทุน เพราะไม่งั้นถ้าเกิดขาดทุนคุณจะทำทำไม อันนี้คือความคิดของคุณ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณเป็นคนที่ใจร้อนค่ะ ใจร้อนมากๆ แล้วเวลาร้อนแล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะดับยาก ยกเว้นคนที่รู้ รู้ว่าควรที่จะเข้าหาคุณยังไง รู้ว่าควรที่จะทำยังไงให้คุณหายโกรธได้ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับคนในครอบครัว ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องครอบครัวอะไรเข้ามาก็ตาม คุณมักจะที่จะอินแล้วก็เซนซิทีฟกับมันมากๆ อันนี้คือเรียกได้ว่าก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ้าเกิดว่าคนอื่นเขารู้เขาอาจจะจี้จุดตรงนี้ของคุณก็ได้ บางทีในช่วงเวลาของวัยเด็กของคุณนะคะ คุณอาจจะเกิดที่หนึ่งแล้วก็โตอีกที่หนึ่งก็ได้ หรืออาจจะไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ คือบางทีเนี่ยคุณอาจจะได้เข้ามาอยู่ในเมืองกับมาเรียนหนังสือนะคะ แล้วมาอยู่บ้านญาติญาติแบบนี้ค่ะ ก็เป็นไปได้เหมือนกันจุดอ่อนของคุณอีกอย่างหนึ่งนะคะ สำหรับชาวคนที่เกิดในวันที่หนึ่ง นั่นก็คือบางครั้งคุณค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมาก กว่าที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างลงไป คุณจะต้องคิดแล้วคิดอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า อีกอย่างหนึ่งคุณไม่ค่อยเชื่อใจใครนอกจากตัวคุณเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คุณก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมมากพอสมควรเลยทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพของชาววันที่หนึ่งกันบ้างค่ะ สุขภาพที่คุณจำเป็นที่จะต้องระมัดระวังนะคะ นั่นก็คือ คุณมักจะโดนหักหลังจากคนใกล้ชิดหรือว่าจากคนที่คุณไว้ใจเสมอๆและบ่อยๆด้วย แล้วก็ถ้าเกิดให้เจาะลึกลงไปอีกนะคะ คนที่คุณไว้ใจหรือว่าคนที่คุณโดนหักหลังเนี่ย อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าซะเป็นส่วนใหญ่ หรืออาจจะเป็นบริวารของคุณก็ได้ ลูกน้องลูกจ้างคนในทีมเดียวกัน หรือว่าคนที่มีประสบการณ์ทางด้านการทำงานน้อยกว่า ทีนี้ในเรื่องของสุขภาพค่ะ เข้ามาในเรื่องของสุขภาพแล้วนะคะ นั่นก็คือ บางทีคุณอาจจะมีอาการภูมิแพ้หรือว่าเป็นหวัดง่าย ดังนั้นวิธีการแก้ง่ายๆเลยก็คือทุกปีก็คือฉีดยาวัคซีน ในเรื่องของไข้หวัดอะไรแบบนี้ค่ะ กันเอาไว้ คือคนอื่นไปตากฝนกับคุณไปตากฝน คุณอาจจะเป็นหวัดได้เร็วได้ง่ายกว่าคนที่คุณไปด้วยก็ได้เหมือนกัน ในเรื่องของสุขภาพนะคะ คุณอาจจะเป็นคนขี้หนาว ก็ได้ เหมือนกัน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคนที่เกิดในวันที่หนึ่ง ใช่ไม่ใช่และจริงไม่จริงยังไงสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะคะ แล้วก็นอกเหนือจากดวงของ คนที่เกิดในวันที่หนึ่งแล้วเนี่ย ณัฏฐ์ก็ยังมีดวงของคนทั้ง สิบสอง นักษัตริย์ สิบสอง ราศี ดวงของคนทั้ง เจ็ด วัน หรือว่า Pick a Card ก็ได้นะคะ คุณก็สามารถเข้าไปเลือก ราศีที่คุณเกิดได้ หรือว่าวันที่คุณเกิดได้ค่ะ สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้หรือว่ามีเพื่อนที่เกิดในวันที่หนึ่งเหมือนกัน หรือวันอื่นๆก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้กับณัฏฐ์นะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆ สวัสดีค่ะ